เดชไชยาเพชรยินดีอคาเดมี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ยี่สิบกว่าวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมเพชรยินดีครับ
เรามีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งครับ
ก็มีพวกพี่กัปตันแล้วก็ธนูเพชร
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันนะเนาะเราสูงเท่าไหร่ครับนี่
ครับ ประมาณร้อยเจ็ดสิบสาม
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสามครับ
อืมเรา วันนี้เจอกับ
เจอไก่ป่า
ไก่ป่าเป็นไงเคยเจอเนี่ย
ไม่เคยครับ
ออกไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับ ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยเดินเข่าแข็งแรงครับ
อืม แล้วของเราเป็นมวยสไตล์
ก็วันนี้ก็ต้องดูครับต้องปรับการต่อยด้วยครับ
อืมเพราะว่ามันไอ้นี่เนาะคือเข่าก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องไปได้ไปเรื่อย
ครับ ครับ
อืมแล้วไฟต์สุดท้ายนี่ที่เราก่อนหยุดนี่เราเจอใครไว้
เจอก่อนก่อนหยุดไปเจอสมิงดำ
อืม
แล้วก็เพิ่งมากลับกลับมาต่อยศักดิ์ศรีเดือนที่แล้ว
เอาเมื่อเดือนที่แล้วเนาะอ๋อเรามาเคยไอ้นี่มาต่อยศักดิ์ศรีไว้วันนั้นเป็นไง
ก็เสมอครับ
เสมอกันไปเนาะวันนั้นเราคือ น้ำหนักมาเยอะด้วยใช่ไหม
ไปเจอด้วย
มาเป็นปัญหานิดนึงอืมแล้วเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสุราษฎร์ครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ ช่องทูฟยูต่อยคู่เอกครับ ก็จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผมขอบคุณมากครับน้องชายครับ